ทางสถานศึกษาของท่านด้วยว่า มีความเสนอจาก ที่เราแนะนำ
จากโรงเรียนศึกษานารีวิทยานะคะ เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นกรุงเทพที่เข้าร่วมนะคะ
คิดว่าสถานการณ์โควิดมันยังคงอาจจะอยู่กับเราไปอีกนานนะคะ เราจะแต่ละท่านเนี่ยแต่ในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีข้อเสนอแนะในฐานะที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่นะคะว่า อยากจะให้กระบวนการการเรียนรู้หรือกระบวนการสอนต่างๆหรือกระบวนการทำงานในฐานะที่ผู้ที่ เรียกว่าทำงานอยู่หน้างานจริงๆได้ประสบการณ์จริงคือเรียกว่าได้ลงหน้างานจริงๆเนี่ย ตรงไหนคือจุดที่อยากจะมีข้อเสนอแนะตรงจุดไหนที่เป็นปัญหาอุปสรรค ตรงจุดไหนที่อยากจะให้เป็นแบบอย่างเราพวกเราเองอยู่ส่วนกลางก็เลย อยากได้มีโอกาสได้มาพูดคุยแล้วก็ กับทางผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็คุณครูซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ด่านหน้าได้สะท้อนมาเพื่อให้ทางกระทรวงเองจะได้นำไป ปรับปรุงแล้วก็นำไปมีหรือสิ่งใดที่เราสามารถที่จะมาสนับสนุนให้กับทางพื้นที่เพื่อให้งานมัน ในการทำงานของทุกท่านเนี่ยได้เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็วก็ยินดีนะคะ
จากโรงเรียนศึกษานารีวิทยานะคะ เนื่องจากเป็นโรงเรียนที่ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นกรุงเทพนะคะ ครึ่งหนึ่งเป็นสมุทรสาครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่สมุทรสาครนะคะ เกิดภาวะวิกฤตก็คือเป็นเด็กของเราด้วย พอบางแคโซนฝั่งธนเนี่ยค่ะ เกิดวิกฤตโรงเรียนเราก็เจอกรณีเดียวกันนะคะ ดังนั้นก็เลยปิดโรงเรียนมาโดยตลอด ยังมีเด็กที่ตอนนี้ก็มีติดโควิดอยู่ค่ะ ก็ทางโรงเรียนก็อนุเคราะห์ในเรื่องของเวลาเรียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะเปิดโอกาสค่ะสำหรับการเรียนแล้วก็เรื่องของการวัดผลให้กับนักเรียนค่ะ ตอนนี้สิ่งที่โรงเรียนอยากให้ทางกระทรวงอะค่ะช่วยเหลือก็คือเรื่องของ การสนับสนุนเรื่องของงบประมาณในการช่วยเหลือนักเรียนในส่วนของอินเทอร์เน็ตแล้วก็เครื่องมือสื่อสารนะคะ
กศนนะคะเราจะใช้การจัดการเรียนการสอนแบบพบกลุ่มนะคะ ในเรื่องของการจัดการศึกษาเนี่ยก็จะมีปัญหา นิดนึงนะคะ เพราะว่าชุมชนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ได้รับข่าวสารในเรื่องของโควิด แล้วก็มีความกลัวการ on hand เนี่ยคือจะยากมากๆ เพราะว่าครูกศนตำบลที่เป็นพนักงานราชการเนี่ย จะ บางพื้นที่นะคะท่านรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะลงพื้นที่ได้ ส่วนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะในแบบออนไลน์ แล้วก็ใช้ LINE ใช้ Zoom Application เนี่ย เราดำเนินการกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิด เพราะว่านักศึกษาของเรามีความหลากหลายค่ะ ส่วนปัญหาในด้านอื่นๆ ก็คงจะเป็นการจัดกิจกรรม เพราะว่ามีทั้งอาชีพแล้วก็พัฒนาผู้เรียนนะคะ ที่ตอนนี้ก็อาจจะต้องชะลอ เพราะว่าไม่มีการรวมตัวกันค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่2ดังนั้นในปีแรกเนี่ยเราประสบปัญหามาแล้ว แล้วก็แก้ไขปัญหามาตลอด ปีที่2ก็คุณครูก็มีความ คุ้นเคยกับเทคโนโลยีเราใช้ออนไลน์ 100% ครับเป็นใช้ Google Classroom นะครับ โดยที่ทางกลุ่มจุฬาภรณ์และก็โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ทั้ง 12 แห่งเนี่ยได้จัดทำเอกสารการเรียนการสอน และก็ ส่งให้นักเรียนทางไปรษณีย์ทั้งหมดนะครับของเราเนี่ยมี 8 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างเนี่ยครอบคลุมในพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันทั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ต และก็พื้นที่ ภูมิประเทศนะดังนั้นเนี่ยถ้าจัดซิมเนี่ยก็จะลำบากกับเรามากและกับโรงเรียนทั่วๆไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากจะกราบเรียนท่านว่าถ้าเกิดว่า สนับสนุนเป็นเงินสด ได้ไหมกับนักเรียนเพราะนักเรียนเนี่ยต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะถ้าเป็นเงินสดเสริมให้เขาเนี่ยเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่เปลี่ยนซิมใหม่
ในโรงเรียนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิด onsite ได้นะคะ เริ่มต้นเลยโรงเรียนเนี่ยก็จัดการเรียนการสอนโดยการใช้ on hand แล้วก็ on demand ซึ่งเราคิดกันว่า on hand เนี่ยเหมาะกับเด็กพวกเราแล้วล่ะ แต่พอ โควิดมันยาวไปนะคะ ก็ค้นพบว่าลองทดลองการสอนออนไลน์ เด็กกลับชอบค่ะ เด็กกับผู้ปกครองกลับชอบ แล้วก็รู้สึกว่าคุณครูกับเด็กเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็มีความสุขในการเรียนรู้ แต่100%เนี่ยเราสามารถที่จะออนไลน์ได้แค่ 20% 30%นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นดี on demand นะคะ เด็กก็ชอบนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น on hand นะคะ
อาชีวะก็จะมีการปฏิบัตินะคะพอปฏิบัติเสร็จเนี่ยเพราะว่าจะทำยังไงก็ได้ที่ให้เด็กมีทักษะ skill ที่จะสามารถ พอจะเข้าใจแต่อาจจะไม่100%ค่ะประเด็นปัญหาของเราที่ชัดเจนเนี่ย ก็คือว่า เด็กนะคะเด็กเนี่ยวันนี้เข้าเรียนพรุ่งนี้ไม่เข้าเรียนเพราะว่าสัญญาณเน็ตแล้วก็ตังค์หมดค่ะ
สิ่งที่เราจะเตรียมกันที่เร่งด่วนกันมากๆก็อาจจะตรงใจตรงกันหลายๆเรื่องนะคะว่า ในเรื่องของการที่ท่านผอ.ได้พูดสักครู่นึงเรื่องของการยืดหยุ่นในการที่จะเอาเปลี่ยนระเบียบในการใช้เงินอุดหนุนในเรื่องของการนับเวลาเรียนในเรื่องของการประเมินผลตรงนี้กำลังคุยกันอยู่คุยกันมา2อาทิตย์แล้วนะคะ ว่าการนับเวลาเรียนอาจจะเช่นว่าอาจจะมีการ นับกิจกรรมการเรียนที่ให้การบ้านเด็กไปทำงานหรือกลับไปทำช่วงเวลาที่ให้ไปทำกิจกรรมเนี่ยอาจจะนับเป็นชั่วโมงเรียนด้วยแล้วก็เรื่องสำคัญที่ จะต้องออกไปก็คือเรื่องเน็ตเนี่ยได้ยินมากันตั้งแต่แรก ภายใต้ที่เรามีเงินอยู่จำกัดเราก็พยายามประสานกับกระทรวงดีมาโดยตลอดนะคะจนในที่สุดณขณะนี้นะคะก็มีความก้าวหน้าพอสมควรในอาทิตย์นี้เนี่ย ก็มีแนวโน้มสูงมากที่เราจะได้แต่ทีนี้ขณะนี้แต่ว่างบตรงของดีที่จะให้เรามาเนี่ยยังยอดเงินเนี่ยยังไม่ชัดเจนเพราะนั้นเรากำลังมาดูอยู่ว่าเราจะสามารถจัดสรรให้กับนักเรียนได้อย่างไรบ้างแล้วก็เรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องของ วัคซีนนะคะวัคซีนจริงๆแล้วเนี่ยเราได้พูดเรื่องนี้ก็ขอนำเรียนว่าตั้งแต่ต้นๆตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤษภานะคะจนถึงต้นเดือนมิถุนาที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนที่เรามีการเลื่อนการเปิดเรียนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยได้มีการพูดคุยกับท่านนายกนะคะแล้วก็เราก็ได้ ในกรุงเทพเนี่ยได้ฉีดไปเกือบหมดแล้วในพื้นที่ที่เป็นต้องในเบื้องต้นเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยเราให้เป็น priority ทีนึงพรุ่งนี้ก็คือในเรื่องของการที่จะ ได้นำเงินเยียวยาจำนวน 2,000 บาทเนี่ยนะคะเพื่อที่จะให้กับ เด็กเป็นรายหัวก็คือให้ตรงไปที่เด็กเลยนะคะเป็นรายหัวไม่เฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเท่านั้นนะคะเราก็เสนอให้กับทาง เด็กที่เป็นไม่ว่าอยู่สังกัดใดก็ตามแต่นะคะกระทรวงเองก็ได้เสนอให้ไปทั้งพูดง่ายว่ากระทรวงเราเป็น ได้ผลักดันให้กับทุกหน่วยงานที่มีเด็กเกือบทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีวะกศน.หรือว่าแม้กระทั่งโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดท้องถิ่นก็ดีนะคะ โรงเรียน ที่ไม่อยู่ในสังกัดเราแต่เป็นเด็กที่ต่ำกว่า18แล้วก็ ระหว่างอนุบาลขึ้นไปจนถึง18เนี่ยนะคะก็ตรงนี้เราได้ผลักดันเข้าไปทั้งหมดนะคะเพื่อที่เสนอครม.พรุ่งนี้นะคะ